วิธีการทำเราก็ต้องตักอันนี้มานะครับ <laughs> โอ้
ตะไคร้ครับตะไคร้
ตักอันนี้อัน
ไม่
และมาเทนะครับ
นี้
เราต้องมาเท
ครับผม
อ่า
มันมีอะไรบ้างครับคุณยศพัฒน์ครับในนี้ครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเปล่านะเขาเฮ็ดอันนี้ก่อนเอาเอาเกลือใส่
มันก็มีหลายอย่างนะครับในนี้
อีกอย่างหนึ่งนะฮะเราต้องเอาเกลือนะครับ
ตะไคร้
ผมเกลือ ดูนะฮะเห็นไหมครับ
เห็นครับชัดเจนเลยครับ กล้องผมไม่ใช่ขี้ๆนะครับ
รอก่อนนะครับผม
โอ้โหนึกว่าคุณจะใส่คุณเอามาทำแตะอะไรครับ
เอาใส่สองช้อนพอลูก
สองช้อนครับสองช้อนชานะฮะสองช้อนชาซ้อนช้อนชานะครับผม
อ่ะมันมันเกยแล้วครับมันเลยแล้วนะ
หนึ่ง
ใส่หลายเลยลูก
สอง
เออพอใส่เอามาให้แม่คลุกแม่แม่ เอายับเข้าไปเลย มันสอด
มันช่วยอะไรครับ
เอออะไรจอมันโบ
นี่นะฮะ
ไหนขอซูมเบิ่งใกล้ๆหน่อยครับ
อ่าเห็นไหมครับ
มันก็คือ เม็ดน้ำตาลนะครับ
เอาใส่มันพอสอดลูกใส่สอดลูกเกลือบางอย่าง คอกออกแล้วคอกใส่
มันออกยากมันนั่นเลยเปล่ะครับ อุ้ย
เอ๊ะเกลือมันละลาย เกลือก็จะละลายใส่ ละลาย ลบลบธรรมชาติลบธรรมชาติ
โอ้ฝนจีตกอีกแล้วเนาะ
เอาตัวนั้นใส่บัดนี้ตัวที่มันใส่ ใส่ซอสหนึ่งค่ะ เอาใส่เกลือหลาย บานยัง เกลือ เกลือบ่ลูก
โดยเสียบลงใส่คอมเลยเลยเนาะ
เราติดคอมแล้วนะฮะ คอมนี้นะครับ
อันนี้
เราต้องเอาใส่เอาใส่
เออ
ซอเสือดิตก
โอ้โห
โอ้ เสียนสมปรอยลูก
คุณยศได้ ประสบอุบัติเหตุนะครับ
คุณอย่าหันพัดลมมาสิครับ
ลมธรรมชาติ
นะฮะเราต้องใส่ช้อนหนึ่งนะครับผม
แต่แค่ช้อนเดียวเองเหรอครับ
อ่ะเอามาอะไรเนี่ยซิงเนี่ย
ครับ ดูนะครับ
ไม่ใช่แล้วครับ คุณทำผิดแล้วครับ คุณบอกว่าใส่ช้อนไม่ใช่เหรอครับ
ใส่ใส่ช้อนใส่ช้อนครับผม
ครับผม อันนี้คุณใส่อะไรไม่รู้ครับ ช้อนอยู่อยู่ตรงศูนย์แล้วครับ
ปูผ้าครับ
เออขั้นมันเข้าไปยศ
ห้าครับ แปะโอ้โหครับ หกสี่เอียวแน่นอน
<laughs> สั่นอะ
คุณเคยเล่นเหรอครับ
ผมเคยเห็นครับผมไม่ได้เล่นครับ
โอ้โห
ใส่ตัวนั้น เรียงใส่
น่าน่าจะน่าจะมีปสกนะ
เนี่ย
ประสบการณ์
นะครับ
<laughs> น่า
โอ้จะปีคุณนะครับ
ระเบิด